มีคนบอกว่าผมดูเป็นผู้ชายมาก ฮ่าฮ่า แต่ผมคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่มีความเป็นชาย 7 ใน 10 เท่านั้น ทางกายภาพผมอาจจะมีความเป็นชาย 10 ใน 10 แต่ทางจิตใจ ผมยังคงต้องต่อสู้ทุกวันกับการสร้างและรักษาความเป็นชายของตัวเอง แม่ของผม ขอให้พระเจ้าอวยพรเธอคิดว่าเธอกำลังเลี้ยงดูผมให้เป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ แต่เธอไม่รู้ว่าเธอกำลังเลี้ยงดูผมเหมือนผู้หญิงมากกว่า แอสื่ออเมริกัน รวมถึงอิทธิพลของแม่ผมไม่ใช่สิ่งที่ผมสามารถลืมได้ง่าย ฮ่าฮ่า มันถูกฝังลึก และทุกวันมันทำงานขัดขวางความสำเร็จของผมในฐานะผู้ชาย นี่เป็นปัญหาที่ผมเห็นว่าผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยตระหนัก แต่ผมยังไม่พบวิธีแก้ไขที่สมบูรณ์เลย ผมต้องหาวิธีแก้ไขให้ได้ ผมจะไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ด้วยการแก้ไขอาการในแต่ละวัน ผมต้องเขียนโปรแกรมจิตวิทยาของตัวเองใหม่ทั้งหมดเพื่อแก้ไขมัน ผมอาจจะต้องใช้การสะกดจิตด้วยซ้ำ และถ้าผมแก้ไขได้ มันจะสามารถทนต่อการล้างสมองจากสื่อที่ต่อต้านความเป็นชายของผมได้หรือไม่ เมื่อเทคโนโลยีสื่อพัฒนาขึ้น อิทธิพลในการทำลายความเป็นชายของผมก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน มันเป็นการต่อสู้ที่ต่อเนื่องระหว่างความเป็นชายของผมและคุณ กับสื่อและผู้ที่ต้องการกดขี่ความเป็นชายของเรา มันเป็นสงครามที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะมันเกิดขึ้นในหัวของคุณ ในความเป็นจริงของคุณ ในชีวิตของคุณ และในชุมชนและครอบครัวของคุณ อยากได้แผ่นโกงของผมเพื่อที่คุณจะไม่ต้องตามหลังในการวิจัยเสริมล่าสุดไหม คอมเมนต์ปาฏิหาริย์ด้านล่าง